ฮัลโหล ร้านนานาสอบนี่เหรอที่เป็นร้านสีชมพูนี่ใช่ไหมครับครับ
พี่นิวพี่นิวดูผู้ชายคนนั้นสิสกปรกมากเลย
สวัสดีครับมีครีมกันแดดไหมครับ
อยู่ทางนั้นเลยค่ะ
แล้วมันตัวไหนแล้วเนี่ย
พี่นิวดูสิสภาพแบบเนี้ยคงมาซื้อครีมซองละยี่สิบบาทแน่เลย
แม่ค้าครับหาครีมช่วยผมได้ไหมครับ
ค่ะ หาครีมตัวไหนอยู่คะ
เป็นกันแดดหลอดสีม่วงครับ
อ๋อ ตัวนี้หรือเปล่ากันแดดดีเซ่ไดฟูกุ
แต่ผมอยากได้แบบหลอดมีไหมครับ
มีแต่แบบหลอดนะสองร้อยกว่าบาทเลยนะ ตังพอจ่ายเหรอ
เอาแบบหลอดสามหลอดครับ
ที่นี่ไม่ใช่ร้านของเล่นนะ แต่งตัวก็ซกมกมอซอมาสั่งกระแดดสามหลอดตลก
ใช่ สภาพแบบเนี้ยคงไม่มีปัญญาจ่ายหรอก
รักแบบนี้นะใช่ไหม
พี่นิวพี่นิวเขาใช้ ไอโฟน สิบหก Pro Max เลยนะ
เปลี่ยนเป็นหกหลอดเลยใช่ไหมโอเคครับ
พี่สภาพแบบนี้ไม่ได้เป็นคนสวนเหรอ
ผมเป็นคนสวนครับแต่เป็นเจ้าของสวนทุเรียนครับ
นี่ค่ะนี่ค่ะกันแดดไดฟุกุเอาหกหลอดใช่ไหมคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษจริงๆนะคะ นี่ค่ะ
ไม่เป็นไรคนหล่อให้อภัย
เออครับ อันตื่นมากินข้าวเลยครับครูซื้อข้าวมาให้
ก็ไม่หิว
พ่อครับพ่อไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วนะครับ
อาคังไปหาอาบน้ำไปลูกไปเดี๋ยวครูจัดการเอง คุณพ่อคะไม่หิวก็ต้องกินค่ะทำเพื่อลูกนะมาค่ะเดี๋ยวคุณครูป้อน
คุณครูทำอะไรครับ
ครูจะเก็บห้องให้หน่ะเห็นมันรกมากเกินไป
ทำไมคุณครูใจดีจังครับ
เดี๋ยววันนี้นอนที่นอนสบายๆนะเดี๋ยวครูทำให้ คุณพ่อคะเสียใจได้แต่อย่านานนะคะต้องเข้มแข็งเพื่อลูกเดี๋ยวคุณครูกลับก่อนนะคะอาคังครูกลับก่อนนะลูก อาคังกินข้าวหรือยังลูกครูซื้อข้าวมาให้แล้วพ่อเป็นยังไงบ้างล่ะ
ดีขึ้นแล้วครับคุณครู
วันนี้มันหยุดเดี๋ยวครูพาไปเที่ยวห้างไปไหมคุณพ่อไปด้วยกันไหมคะจะได้คลายเครียด
พ่อไปด้วยกันนะครับผมอยากไปนะครับ
เต๋าพาเขาไปเที่ยวห้างบ้างสิ นานแล้วนะที่ตัวเองไม่พาเขาไปไหนเลยอะคุยกับใครน่ะ
อย่ามายุ่ง
เดี๋ยวนี้มีความลับเหรอ เอามาดูเดี๋ยวนี้เลยนะ คุยกับใครเอามาดู
ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเอาคืนมาเดี๋ยวนี้นะ
นี่เธอคุยกับผู้หญิงเหรอ เธอทำแบบนี้ได้ยังไงฮะ เธอทำแบบนี้ได้ยังไง
งี่เง่าน่ารำคาญ
เธอรู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้เธอเปลี่ยนไป
เราก็เป็นคนแบบนี้แหละเบื่อง่าย
<laughs> สนุกไหมอาคัง
<laughs>
เดี๋ยววันหลังครูพาไปใหม่นะลูก
ขอบคุณนะคุณครูที่ดีกับลูกผมขนาดนี้
อาคังเป็นลูกศิษย์ของฉันลูกศิษย์มีปัญหาฉันอยู่เฉยไม่ได้หรอกค่ะ ครูกลับก่อนนะบ๊ายบายคัง
พ่อครับผมอยากได้คุณครูเป็นแม่
พูดอะไรอะคัง
ก็คุณครูใจดีนะครับพ่อนะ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 ครับพ่อ
เอาคุณพ่อสวัสดีค่ะ
คุณครูสวัสดีครับ
พอดีเลยฉันซื้ออันนี้มาฝากอาคังฝากไปให้อาคังหน่อยนะคะ
ขอบคุณครับ ครูจะรังเกียจไหมครับถ้าคุณครูเป็นแม่คัง
แม่ ยังไงเหรอคะ
ก็มันเป็นแฟนผมเองครับ
อุ๊ยนี่คือวิธีจีบสาวของคุณเหรอคะตรงเกิน
ผมเป็นคนพูดที่ไม่ค่อยเก่งนะแต่ผมรักหมดใจนะครับ
เป็นความต้องการของคุณหรือว่าอาคังคะ
ทั้งผมทั้งอาคังครับ
ตกลงก็ได้ค่ะ
โลกมักจะเบี่ยงคนที่ไม่ใช่มาก่อนคนที่ใช่เสมอ
เออแม่ค้าคะ
อะไร
ต้องถอดรองเท้าไหมคะ
อ่านป้ายเลยค่ะ
ป้ายบอกไม่ต้องถอดรองเท้า แม่ค้าคะแป้งสุริพรตรงไหนคะ
อยู่ตรงนั้นแหละแถวที่สอง
นี่ไงแป้งสุริพรที่ตามหาราคาดีมากเลยจ่ายตังค่ะแม่ค้า
ร้อยเก้าเก้า
นี่ค่ะ
ไม่มีพอดีหรอเพิ่งเปิดร้านยังเช้าอยู่ไม่มีเงินทอนหรอก
นี่ค่ะสองร้อยใส่ถุงให้ด้วยค่ะ
สองร้อยพอดีหนึ่งบาทเป็นค่าถุงอะ ใส่เอง ร้านฉันเปื้อนหมดเลยรองเท้าเปื้อนก็ไม่รู้จักถอด
แม่ค้าซื้อแป้งไปผิดเบอร์น่ะขอเปลี่ยนได้ไหมคะ
ตอนซื้อไปแล้วทำไมไม่ดูให้ดีๆร้านนี้ซื้อแล้วไม่รับเปลี่ยนคืนเอาออกไปแล้วทำของฉันแตกหรือเปล่าแล้วทำมาเป็นเปลี่ยนคืน ไปไปไป
อยากได้แป้งสุริพรไปใช้ก็ไม่อยากจะไปซื้อร้านเดิมหรอกยายแม่ค้านั่นด่าเก่ง แต่ร้านนี้ก็ดูหลงเหลงจังเลยของก็น้อยจะมีไหมเนี่ย
อะไรแม่ ฮะ หนูทำงานอยู่ ฮะ ตัวเล็กไม่สบายเหรอ เป็นยังไงบ้างตอนนี้น่ะ พี่พรคะ พี่พรลูกหนูไม่สบายค่ะ
เป็นอะไรมากไหม
ตัวร้อนมากเลยค่ะ ต้องพาไปหาหมอด่วน
ไปสิไปรีบพาลูกไปเดี๋ยวพี่จะดูแลร้านเอง
หนูไม่มีเงินสักบาทเลยค่ะพี่พร ไปหาหมอก็ต้องใช้เงิน หนูเพิ่งจ่ายค่าเช่าบ้านไป จะทำยังไงดี
เอาเอาเอากับพี่ไปก่อนอะเดี๋ยวเดี๋ยวมีค่อยเอามาให้นะ
ขอบคุณนะคะพี่พร เดี๋ยวหนูจะรีบหามาให้เลย หนูไปก่อนนะคะ
ไม่ได้การละ มิทิน
ครับพี่พร
แกรู้ไหมว่ายายแม่เหมียวมันยังไม่ได้แต่งงานใหม่
ฮะแล้วมะเหมียวท้องได้ไง
ก็ลูกแกไงไอ้โง่
พี่พร
บอกความจริงมันได้แล้วเลี้ยงลูกคนเดียวลำบากจะตายจะปิดไว้ทำไม
หนูไม่อยากเป็นภาระของใคร
มะเหมียวลูกเราจริงๆเหรอ
ก็ใช่ในสิตอนที่แกทิ้งมันไปมันท้องได้สามสี่เดือนแล้ว
เอ้ามะเหมียวจริงเหรอเราขอไปหาลูกได้ไหม
ไม่ได้
โอ๊ยจะโกรธกันทำไมไปไปพาลูกไปหาหมอลูกยังไม่สบายอยู่
ฮะลูกไม่สบายเหรอเดี๋ยวพาไปหาหมอ เราขอโทษเราไม่ได้ตั้งใจทิ้งเธอเราขอดูแล เธอกับลูกได้ไหม
ไปรีบไปเร็วๆ
เออมิ้งเห็นว่ามีน้องๆมาช่วยแพ็คของ TikTok
ใช่ค่ะ
มากันกี่คน
ประมาณห้าคนค่ะ
ป้าห้าคนเลย
ใช่ค่ะ
ออเดอร์เราเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เยอะมากค่ะ
โอ้จะจำชื่อได้ไหมเนี่ยไปปะไปดูกัน
น้องๆค่ะป้านกเรียกพบค่ะ
เด็กๆชื่ออะไรกันบ้างคะเนี่ย
มานีค่ะ ตะวันค่ะ
เนียบค่ะ
นัดค่ะ ตุ๊กตาค่ะ
โอเคจ้ะเด็กๆแยกย้ายกันไปทำงานก่อนนะ จ้ะ มีนาเช็คให้ดีๆนะลูกชื่อสินค้ากับของเนี่ยมันจะต้องตรงกันนะ
หนูชื่อมานี
ฮะ
มานี
อะไรนะมามานี
มานีค่ะ
ป้าเรียกอะไรเมื่อกี้
มีนา
โอ้ยตายละ เออเนี้ยบ ตรงไหมเนี่ยฮะ เนี้ยบอยู่นั่นเหรอ หนูหนู
หนูชื่อนัท
โอ้ยหนูชื่อนัท ตุ๊กตา ราคาสินค้าเช็คดีๆนะลูกมันผิดไม่ได้เลยนะ
ค่ะป้านกแต่แต่ว่าหนูชื่อตะวัน
เออ ฮะ หาชื่อตะวันโอ้โอเคโอเคชื่อตะวันค่ะ ตาม
ป้านกคือจำหนูไม่ได้อีกแล้วใช่ไหมคะ
มิงโอ้ยอันนี้จำได้โอ้ยจำได้มิง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญเลือกเลยนะคะ คิดตังเลยไหมคะ
อ๋อไม่ค่ะ ยังไม่เสร็จค่ะ
อ๋อ
คิดเงินค่ะ
ค่ะ สองร้อยห้าสิบ ยี่สิบ
อ่าอันนี้ไม่ใช่ค่ะ ของหนูมีแต่อันนี้ค่ะ
อ๋ออย่างเดียวเหรอคะอ๋อค่ะค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าคิดตังเลยไหมคะ
และอีกอย่างหนึ่งค่ะ
เออลูกค้าค่ะหยิบตะกร้าก่อนค่ะ
ขอวางแป๊บเดียวเอง ไม่ได้เหรอคะ
อ๋อได้ค่ะ ป้ามีข่าวดีจะบอก ตอนนี้ไลฟ์สดของเรานะแบบคนดูเยอะมากออเดอร์เยอะมากๆเลย ป้าก็เลยว่าจะให้พวกเราอะมาไลฟ์สด และป้ามีค่าตอบแทนให้เพิ่มอีกเดือนละ หกพัน บาทต่อคน หกพัน
อุ๊ปส์ ได้เพิ่มเดือนละหกพันฉันจะเอาเงินหกพันนี้ไปเก็บในบัญชี แล้วฉันก็จะมีเงินเก็บฉันมีเงินเก็บฉันก็จะเป็นคนรวย
เฮ้ย ได้เงินเพิ่มตั้งหกพัน พอดีเลยเครื่องตัดหญ้าเครื่องซักผ้าทีวีพังฉันจะไปซื้อให้หมดเลย
ได้เงินเพิ่มตั้งหกพัน เปย์ผู้ชายสะบัดเลย ผู้ชายอยากได้อะไร ต้องจัดใหญ่ๆหนักๆ
หุยเพิ่มเดือนละตั้งหกพัน ปาร์ตี้ลวดยาวไปเลย
เดี๋ยวนะแล้วกลับหกโมงเช้าอะนะ
มีที่จะทิ้งแล้วหรือไงนี่ป้ายราคาชอบกันจังเลยนะเอามาแปะทิ้งไว้ตรงรถเข็นเนี่ย โอ้ยขยะไหม ทำไมยังไม่พากันเก็บเอาไปทิ้งอีก โอ้โห กองลังมันจะท่วมหัวเยอะทางเดินก็จะไม่มีนิวเอ้ยทำไมไม่ไปตามลุงสามล้อให้มาเอาไปขายเนี่ย ฮะใช่ โอ้ยนี่ตัวทำงาน ซี อี โอ หรือเนี่ยโอ้ยทำไมไม่เก็บกันน้อยทำไมมันโต๊ะมันรกขนาดนี้ พี่พี่ ป้ามีอะไรจะบอก
วันนี้เป็นนกเป็นอะไรคะดูไม่ค่อยสดชื่นเลยอะ
ป้าเหนื่อย และป้าก็เบื่อที่จะพูดกับพวกเราซ้ำแล้วซ้ำอีกเรื่องเดิมๆซ้ำๆป้าตัดสินใจละ ป้าจะลาออก เฮ้ยได้ยินไหมป้าบอกว่าป้าจะลาออก จะลาออกจริงๆนะนี่
อ๋อก็ได้ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูแลร้านแทนป้านกก็ได้
ค่ะ เดี๋ยวหนูช่วยพี่นิวดูแลก็ได้ค่ะป้านก
ไม่มีใครรักป้าเลย
นิวข้อสอบฟิสิกส์เธอไม่ผ่านนะ
หรอคะ
ถ้าเธออยากผ่านก็ทำรายงานมาส่งครูพรุ่งนี้ก่อนแปดโมง
คุณครูคะ จะทำเสร็จทันไหม
นิวเห็นครูบอกว่าถ้าสอบฟิสิกส์ไม่ผ่านหรอให้เราช่วยทำรายงานนะจะได้เสร็จทัน
เธอไม่ต้องแกล้งมาทำเป็นดีกับฉัน
นิวเธอเป็นอะไร
ในใจเธอคงอยากเยาะเย้ยฉันเต็มที
ทำไมเธอถึงคิดแบบนั้นเราเป็นเพื่อนกันนะ
เพื่อนเหรอ
นิว
จะแปดโมงแล้วฉันยังทำรายงานไม่เสร็จเลยโอ๊ยจะเสร็จทันไหมเนี่ย บทนี้ ชมพู่
เอาไปส่งครูเมื่อคืนเราทำให้เธอจนเสร็จ
เธอทำให้เราทำไม
เราจะได้จบพร้อมกันไงนิวเราเป็นเพื่อนกันนะเธอกับฉันเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กฉันจะทิ้งเธอได้ยังไง
ชมพู่ฉันขอโทษสมุดงานฟิสิกส์ของเธอฉันเป็นคนเอาไปทิ้งเอง
ทำไมเธอถึงทำแบบนั้น
เราน้อยใจที่เธอเก่งกว่าเราทุกอย่างเรามันไม่ดีเองแหละแทนที่จะยินดีกับเพื่อนแต่กลับอิจฉาเพื่อน
ไม่เป็นไรหรอกนิวเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะ
ขอบใจนะชมพู่
นี่แหละนะวัยรุ่นแต่ก็ยังดีที่ยังเข้าใจกัน